อิสยาห์บทที่หกสิบหก พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า สวรรค์เป็นพระที่นั่งของเรา และแผ่นดินโลกเป็นแท่นวางเท้าของเรา พวกเจ้าสามารถสร้างนิเวศให้แก่เราณสถานที่ใด และที่พำนักของเรานั้นจะอยู่ที่ไหน มือของเราสร้างสิ่งทั้งหมดนี้ และสิ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้ แต่นี่ต่างหากที่เราจะมอง คือผู้ถ่อมใจและสำนึกผิดในวิญญาณจิต และตัวสั่นเพราะถ้อยคำของเรา ส่วนผู้ฆ่าวัวเหมือนกับผู้ฆ่าคน ผู้ฆ่าลูกแกะถวายเหมือนกับผู้หักคอสุนัข ผู้นำธัญบูชามาเหมือนกับผู้ถวายเลือดหมู ผู้ถวายอนุสรณ์บูชาด้วยกำยานเหมือนกับผู้บูชารูปเคารพ คนพวกนี้ต่างก็เลือกทางเดินของเขาเอง และจิตใจของพวกเขายินดีในสิ่งน่าสะอิดสะเอียนของเขา เราเองก็จะเลือกความทุกข์ใจให้พวกเขาด้วย และเราจะนำสิ่งที่พวกเขากลัวนั้นมายังเขา เพราะว่าเมื่อเราร้องเรียกไม่มีใครตอบ เมื่อเราพูดเขาทั้งหลายไม่ฟัง แต่พวกเขาได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาของเรา และเลือกสิ่งที่เราไม่ปีติยินดี จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พวกเจ้าที่ตัวสั่นเพราะพระวจนะของพระองค์ พี่น้องของพวกเจ้าที่เกลียดชังเจ้า และเหวี่ยงเจ้าออกไปเพราะเหตุนามของเรา ได้พูดว่า ขอพระยาเวห์ทรงได้รับเกียรติ เพื่อเราจะได้เห็นความชื่นบานของพวกเจ้า แต่เขาเหล่านั้นแหละจะได้รับความอับอาย เสียงอึงคะนึงจากในเมือง เสียงจากพระวิหาร พระสุรเสียงของพระยาเวห์กำลังให้การตอบแทนต่อศัตรูของพระองค์ ก่อนที่จะปวดครรภ์นางก็คลอดบุตร ก่อนที่ความเจ็บปวดจะมาถึงนาง นางก็ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ใครเคยได้ยินเรื่องเช่นนี้ ใครเคยได้เห็นสิ่งที่เป็นเหมือนสิ่งนี้ แผ่นดินจะเกิดขึ้นในวันเดียวหรือ ประชาชาติจะคลอดออกมาในครู่เดียวหรือ แต่พอซิโยนเริ่มปวดครรภ์ เธอก็คลอดบุตรทั้งหลายของเธอ เรานำมาถึงกำหนดคลอด และยังจะไม่ให้คลอดหรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ และตัวเราผู้ทำให้คลอดจะปิดครรภ์ไว้หรือ พระเจ้าของท่านตรัสดังนี้ จงเปรมปรีกับเยรูซาเล็มและยินดีกับเธอ ณบรรดาผู้รักเธอ จงเปรมปรีกับเธอด้วยความชื่นบาน ณบรรดาผู้ไว้ทุกข์เพื่อเธอ เพื่อพวกท่านจะได้รับการเลี้ยงดูและอิ่มใจด้วยหน้าอกที่ปลอบโยนของเธอ เพื่อท่านจะได้ดื่มอย่างเต็มที่ด้วยความยินดี จากอกอันอุดมของเธอ เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า นี่แน่เราจะนำสวัสดิภาพมาถึงเธอเหมือนแม่น้ำ และนำทรัพย์สมบัติของบรรดาประชาชาติมาเหมือนลำน้ำที่ไหลล้น และพวกเจ้าจะได้รับการเลี้ยงดูจากเธอ จะถูกอุ้มไว้ที่สะเอวเธอ และเขย่าขึ้นลงบนเข่าเธอ เหมือนผู้ที่มารดาของเขาปลอบโยน เราเองจะปลอบโยนพวกเจ้าเช่นนั้น และเจ้าจะได้รับการปลอบโยนในเยรูซาเล็ม พวกท่านจะได้เห็น แล้วใจของท่านจะเปรมปรี กระดูกของท่านจะกระชุ่มกระชวยเหมือนหญ้าอ่อน และคนจะรู้กันว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์อยู่กับผู้รับใช้ของพระองค์ และพระองค์กริ้วต่อศัตรูของพระองค์ เพราะดูสิ พระยาเวห์จะเสด็จมาด้วยไฟ และรถรบของพระองค์เหมือนลมพายุ เพื่อสำแดงพระพิโรธของพระองค์อย่างเกรี้ยวกราด และสำแดงการกำราบของพระองค์ด้วยไฟ เพราะว่าพระยาเวห์จะทรงพิพากษาด้วยไฟ ทั้งด้วยพระแสงของพระองค์เหนือมนุษย์ทั้งหมด และผู้ที่พระยาเวห์ทรงสังหารจะมีมากมาย พวกชำระตัวเองและล้างตัวเพื่อเข้าไปในสวน แล้วตามผู้หนึ่งที่อยู่ท่ามกลางพวกกินเนื้อหมู และกินสิ่งน่าเกลียดน่าชัง ทั้งกินหนูนั้น จะถึงที่สิ้นสุดด้วยกัน พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เพราะเรารู้การกระทำของพวกเขา และความคิดของเขา และเราจะมาเพื่อรวบรวมทุกประชาชาติและทุกภาษา และเขาทั้งหลายจะมาและเห็นสง่าราศีของเรา และเราจะตั้งหมายสำคัญไว้ท่ามกลางพวกเขา และเราจะส่งผู้รอดตายจากพวกเขาไปยังบรรดาประชาชาติ คือไปยังทาชิต พูด และลูด ผู้เก่งด้านธนู ไปยังทูบัลและยาวาน ทั้งแผ่นดินชายทะเลที่ไกลออกไป ที่ซึ่งยังไม่ได้ยินชื่อเสียงของเรา หรือเห็นสง่าราศีของเรา และพวกเขาจะประกาศสง่าราศีของเราในบรรดาประชาชาติ และเขาทั้งหลายจะนำพี่น้องทั้งหมดของพวกเจ้าจากทุกประชาชาติมาเป็นธัญบูชาแด่พระยาเวห์ โดยม้า โดยรถม้า โดยเกวียนประทุน โดยล่อ และโดยอูฐโหนกเดียว นำมายังเยรูซาเล็มภูเขาบริสุทธิ์ของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้ เหมือนอย่างที่คนอิสราเอลนำธัญบูชาใส่ภาชนะสะอาดมายังพระนิเวศของพระยาเวห์ และเราจะเอาบางคนจากพวกเขามาเป็นปุโรหิตและเป็นเลวีด้วย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เพราะว่าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ ซึ่งเราจะสร้างขึ้นนั้นจะดำรงอยู่ต่อหน้าเราอย่างไร เชื้อสายของพวกเจ้าและชื่อของพวกเจ้าจะดำรงอยู่อย่างนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ จากวันขึ้นค่ำถึงอีกวันขึ้นค่ำ และจากวันสะบาโตถึงอีกวันสะบาโต มนุษย์ทั้งหมดจะมานมัสการต่อหน้าเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ และพวกเขาจะออกไปมองดูซากศพของพวกคนที่กบฏต่อเรา เพราะว่าหนอนที่กัดคนเหล่านี้จะไม่ตายไป ไฟที่เผาพวกเขาจะไม่ดับ และเขาทั้งหลายจะเป็นที่น่าสะอิดสะเอียนของมนุษย์ทั้งหมด